สวัสดีครับเพื่อนๆเป็นเอกเรื่องเที่ยวครับสำหรับคลิปนี้เป็น EP3 ในเนื้อหาเรื่องของความปลอดภัย เกี่ยวกับความอยู่รอดในป่าเวลาเราไปตั้งแคมป์กันนะครับ ในความที่เราไปตั้งแคมป์เคล็ดลับนะครับในข้อที่ 1 เรื่องของความปลอดภัยของ การเผชิญหน้าต่อสัตว์ป่าต่างๆนะครับ วิธีการเผชิญหน้าและอยู่ร่วมกับสัตว์ป่าอย่างปลอดภัย การเผชิญหน้าสัตว์ป่าก็ถือว่าเป็นแง่มุมที่ น่าตื่นเต้นนะครับของการตั้งแคมป์แต่สำหรับสิ่งสำคัญคือต้องให้ความสำคัญและความปลอดภัยทั้งเพื่อนๆและสัตว์ต่างๆเมื่อพูดถึงอันดับแรกที่เรา เน้นกันนะครับก็คือเรื่องของช้างป่าก็อย่าส่งเสียงขณะที่เดินป่าเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้พวกมันประหลาดใจนะครับเนื่องจากการที่ช้างป่าอาจจะนำไปสู่พฤติกรรมป้องกันตัวเราควรจะห่างในระยะห่างที่ปลอดภัยอย่าเข้าใกล้ช้างป่าหรือลูกมันมากนักนะครับให้ถอยออกไปช้าๆพยายามที่อย่าส่งเสียงดังนะครับในเรื่องของ ช้างป่านะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแคมป์ที่เราจะพบก็คือเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานนะครับก็ พยายามหลีกเลี่ยงให้อยู่ในเส้นทางที่กำหนดสังเกตตำแหน่งที่เพื่อนๆก้าวและหลีกเลี่ยง หญ้าที่สูงนะครับหรือพุ่มไม้เตี้ย หากเพื่อนๆเจองูก็ให้เว้นระยะ ที่วางไว้แล้วมันจะหนีไปเองนะครับในเรื่องของ แมลงนะครับการใช้ยาไล่แมลงสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาว และการหลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีกลิ่นหอมนะครับเช่นน้ำหอมโลชั่นที่อาจจะดึงดูด ให้กับสัตว์ป่าได้สนใจนะครับอันนี้ก็ให้ เคารพถึงถิ่นที่อยู่ของพวกมันนะครับหลีกเลี่ยงการให้อาหาร สัตว์ป่านะครับเนื่องจากอาหารของมนุษย์นั้นอาจจะเป็นอันตรายก็ต่อสัตว์ป่าและเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ไปตามธรรมชาติของพวกมันแทนที่มันจะหาได้กินเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ การที่อยู่ร่วมกับสัตว์ป่าใน แคมป์ของเรานะครับการที่2ครับสิ่งจำเป็นสำหรับเรื่องของการปฐมพยาบาลคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ปฐมพยาบาลที่จำเป็นและก็เทคนิคนะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับการบาดเจ็บทั่วไปจากการตั้งแคมป์ ผมมีข้อแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ปฐมพยาบาลที่จำเป็นและเทคนิคพื้นฐานสำหรับการตั้งแคมป์นะครับเมื่อเพื่อนเพื่อนเดินทางเข้าไปในถิ่นทุรกันดารก็ควรจะมีชุดปฐมพยาบาลที่จัดเก็บไว้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งนะครับอุปกรณ์ของเพื่อนๆควรประกอบไปด้วยพลาสเตอร์ปิดแผลผ้าก๊อซนะครับฆ่าเชื้อผ้าเช็ดทำความสะอาดฆ่าเชื้อเทปกาวกรรไกรนะครับแล้วก็ถุงมือ แบบใช้แล้วทิ้งอุปกรณ์เหล่านี้ก็สามารถที่ช่วยรักษาบาดแผลเล็กๆน้อยๆนะครับรอยถลอกแผลผุพอง นอกจากนี้ก็ให้เตรียมสิ่งของที่จำเป็นเช่นยาแก้ปวดนะครับยาแก้แพ้ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นโรคภูมิแพ้ แล้วก็แพ้แมลงกัดต่อยกับการบาดเจ็บสามารถที่เกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นการที่จะเตรียมอุปกรณ์ที่เหมาะสมก็เป็นสิ่งที่จำเป็น เรื่องของการเรียนรู้การปฐมพยาบาลพื้นฐานนะครับ เช่นการทำความสะอาดแผลการดามเคล็ดขัดยอกนะครับ กระดูกอาจจะร้าวอาจจะยังไม่แตกนะครับ หรือการทำ CPR ที่สำคัญนะครับ เรื่องของการช่วย ชีวิตเรื่องของหัวใจและปอดของผู้อื่นในกรณีที่เราพบเห็นเพื่อนๆเต็นท์ข้างๆนะครับ เกิดในลักษณะเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบทางเดินหายใจนะครับ ในกรณีฉุกเฉิน ก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณอาการของการบาดเจ็บนะครับ ทั่วไปจากการตั้งแคมป์นะครับ เช่น อาการอ่อนเพลียจากความร้อนนะครับ อุณหภูมิร่างกายที่ลดลงนะครับ วิธีการดูแลเบื้องต้น นอกจากนี้ก็ควรที่จะมีความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของการรับรู้การตอบสนองต่อสถานการณ์รุนแรงนะครับ เช่น การถูกงูกัดอาการแพ้นะครับ การเตรียมทั้งสิ่งของและความรู้ความสามารถก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการช่วยเหลือผู้ป่วยเบื้องต้นขณะที่เราไปแคมปิ้ง ในหัวข้อถัดไปครับการสื่อสารฉุกเฉินในพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับ การรักษาการสื่อสารพื้นที่ในป่าที่ห่างไกลนะครับ ก็เป็นสิ่งสำคัญยิ่งสำหรับการ ที่เราไป จุดที่อับสัญญาณนะครับ พิจารณาเรื่องของการ สัญญาณโทรศัพท์นะครับ แล้วก็วิทยุสื่อสารนะครับ อาจจะจำเป็นสำหรับเพื่อนๆนะครับ สามารถที่จะส่ง สัญญาณขอความช่วยเหลือได้นะครับ ไปยัง จุดบริการฉุกเฉินโดยตำแหน่งที่เพื่อนๆอยู่ที่แน่นอน จะช่วยในการช่วยเหลือก่อนที่จะมุ่งหน้าไป ยังแคมป์นะครับ หรือพื้นที่เป้าหมายก็ตรวจสอบให้แน่ใจว่า สัญญาณมีนะครับ วิทยุสื่อสารสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็มีการชาร์จอุปกรณ์ให้เต็ม แล้วก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับในเรื่องของการสื่อสารและก็เรื่องของวิทยุสื่อสารนะครับ ที่ควรจะพกติดตัวไปด้วยนะครับ เคล็ดลับต่อไปนะครับก็เรื่องของการเตรียมความพร้อมสภาพอากาศนะครับ สภาพอากาศในป่าก็มีความที่สามารถที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงอย่างมากต่อการตั้งแคมป์ก็ควรจะตรวจสอบพยากรณ์อากาศก่อนที่จะออกเดินทางเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งโดยการใช้แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับ แอปพยากรณ์อากาศต่างๆนั้น หากเพื่อนๆมีสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เตรียมความพร้อมสำหรับดูเรื่องของสถานการณ์สภาพอากาศต่างๆสำหรับฟ้าฝนฟ้าคะนองมองหาที่พักนะครับ มีที่หลบภัยนะครับ มีใต้ก้อนหินใหญ่นะครับ ที่มีความปลอดภัยหรืออยู่ไม่มีกิ่งไม้ที่หักนะครับ ก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับสภาพอากาศที่บางครั้งนะครับไปแล้วก็มีอากาศที่ร้อนจัดร่างกายก็ควรจะให้มีความชุ่มชื้นนะครับ สวมเสื้อผ้าที่มีสีอ่อนผ่อนในช่วงที่ร้อนที่สุดของวันนะครับสำหรับอากาศที่ หนาวนะครับ ก็ให้เตรียมเสื้อผ้าและอุปกรณ์ที่มีความอบอุ่นรวมถึงชั้นพิเศษหรือเสื้อ ที่เป็นกันความหนาวได้หลายๆชั้น ถุงนอนและก็แผ่นรองนอนก็เป็นสิ่งจำเป็นในการพกไปนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออุปกรณ์กันฝนเรื่องถัดมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการพบแหล่งน้ำนะครับ การทำให้น้ำสามารถดื่มได้นะครับ ในทานน้ำ ในการตั้งแคมป์นะครับ เมื่อตั้งแคมป์ในป่าและการเข้าถึงน้ำดื่มที่ปลอดภัยก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆแหล่งน้ำที่เรียกว่าแม่น้ำลำธารอาจจะดูสะอาดนะครับ แต่ก็อาจจะมีจุลินทรีย์ที่เป็นอันตราย ต่อร่างกายได้เพื่อให้มั่นใจถึงน้ำที่ปลอดภัยเพื่อนๆควรมีวิธีทำน้ำให้บริสุทธิ์นะครับ อย่างเช่นพื้นฐานก็คือการต้มอย่างน้อย1นาทีหรือ5นาทีนะครับ แล้วก็การใช้เครื่องกรองน้ำแบบพกพานะครับ เราสามารถที่จะซื้อได้ใน Lazada วิธีการเหล่านี้จะกำจัดหรือฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส หรือพวกโปรโตซัวได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้น้ำดื่มได้อย่างปลอดภัยนะครับ ก่อนออกแคมป์ก็ให้ศึกษา ที่เราจะไปตั้งแคมป์นะครับ ว่าจุดที่เราไปนั้นมีน้ำไว้บริการหรือไม่ ปัจจุบันก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ เราก็สามารถที่ซื้อน้ำดื่มได้จากร้านสะดวกซื้อในกรณีที่ ไปในจุดที่ไม่สามารถที่จะน้ำดื่มจากร้านสะดวกซื้อได้นะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับ ก็วิธีการสร้างที่พักชั่วคราวกรณีฉุกเฉินในที่กลางแจ้ง ความสามารถในการ จัดที่พักชั่วคราวสามารถช่วยชีวิตได้นะครับ ในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ไม่ว่าเพื่อนๆจะหลงทางหรือต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่รุนแรงสภาพแวดล้อมของสถานที่ของเพื่อนๆนะครับ เลือกสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับเป็นที่หลบภัย โดยควรอยู่ห่างจากอันตรายเช่นหน้าผาหรือพื้นที่ที่เสี่ยงต่อน้ำท่วมนะครับ หากเพื่อนๆมีผ้าใบกันน้ำหรือผ้าห่มฉุกเฉิน สิ่งเหล่านี้ก็สามารถที่จะนำมาเป็นที่พักพิงได้อย่างรวดเร็วโดยการมัดระหว่างต้นไม้นะครับ หรือใช้กิ่งไม้และหินที่มีอยู่ที่ใกล้ๆนะครับ เป็นการทำสมอนะครับ เพื่อนๆก็สามารถสร้างที่กำบังได้ด้วยการซ้อนใบไม้กิ่งก้านและวัสดุธรรมชาติเพื่อสร้างโครงสร้างของร่างกายเก็บความอบอุ่นสำหรับสภาพอากาศที่หนาวเย็นในช่วงกลางคืนนะครับ ให้ป้องกันที่พักของเพื่อนๆด้วยนะครับ ด้วยใบไม้และเสื้อผ้าสำรองหากเพื่อนๆมีผ้าห่มยังชีพก็ให้พันไว้รอบๆกายเพื่อ จะได้รักษาความร้อนในร่างกาย เข้าใจพื้นฐานเทคนิคนะครับ การสร้างที่พักแบบชั่วคราวนะครับ ขอให้การผจญภัยแคมปิ้งนะครับ การเดินป่าของเพื่อนๆเต็มไปด้วยความสุขนะครับและประสบการณ์ที่ได้เป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ขอให้ความงามของธรรมชาติโอบล้อมจิตใจของเพื่อนๆ แล้วก็เส้นทางที่เพื่อนๆสำรวจจะทำให้เราได้ใกล้ชิดกับใจกลางของธรรมชาติมากขึ้นนะครับ มีความสุขในช่วงเวลาที่แบ่งปัน ขอให้แต่ละก้าวของเพื่อนๆเดินไปสู่ขอบเขตใหม่นะครับ ขอให้ปลอดภัยจากการเดินทาง สร้างแรงบันดาลใจและเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์แห่งการค้นพบใหม่ๆนะครับ การเพลิดเพลินทุกช่วงเวลา ก็ขอให้โชคดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เกี่ยวข้อแนะนำดีๆสำหรับชาวแคมป์ฝากส่งกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ด้วยการติดตาม กดการติดตามกด Subscribe หากเพื่อนท่านใดยังไม่ได้กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่เตือนหากมีคลิปใหม่ๆจากช่องเป็นเอกเรื่องเที่ยวนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับกราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ